สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ Pokemon Unite นั่นเองเนาะ ก็ วันนี้จะมาเล่นตัวอะไรดี อ่ะเดี๋ยวก็รู้กัน มา จับคู่ไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไวกว่า เกม อาร์ วี เพราะว่าคงจะเป็นเพราะอะไรสักอย่าง คนน้อยหรือเปล่า ตอนนี้มีตัวละครอยู่ห้าตัวที่มีถาวร ส่วนอีกสี่ตัวก็ เอาไว้ทดลองเล่นเฉยๆ Fire Arrow เลยแล้วกัน เล่น Fire Arrow เนี่ย อนาคตอาจจะมีโปเกมอนตัวใหม่มาเพิ่มอีกก็ได้ เพราะว่านี่เพิ่ง เพิ่งเปิด ให้ให้เล่นในโทรศัพท์ อืม ยากุซ่า ส่วนใหญ่ลูคาริโอเนี่ยจะเห็นบ่อยมาก ลูคาริโอเนี่ยคนจะเล่นกันเยอะนะ เริ่มแรกยังเป็นร่างหนึ่งอยู่ อ่าอย่าแย่งนะอย่าแย่งนะฮิโตะครั้งนี้ อย่ามาแย่งเขานะ ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละวัว อะไร F F รอนอะไรสักอย่างเนี่ย F โรผม F โร ชื่ออะไรสักอย่าง F F F โรเนี่ย อืม ซินิกาเมะใช่ไหม เออเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห โดนเต็มเลย อ่ะเอาปะยิงปะเอาปะ ไม่แย่ง ฟ้า เอ้า เป็นล่างสองแล้ว เราเนี่ยเรายังยังล่างหนึ่งอยู่เลยนะ ต้องไปเวลห้าให้ไว เรียบร้อยแล้วเวลห้า เวลสอง เท่อยู่เนี่ย เวลสามจะเท่ขนาดไหนเชียว โอ้โห เฮ้ยไฟโล่เลย ไวไงเท่ อ๋อเดี๋ยวเวลเจ็ดก็ไฟโล่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู เวลเจ็ดเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอดีกันแหม อันนี้อะไร อ๋อทำให้ไวใช่ไหมกระบองเพชร อ๋อจะมาแย่งเนี่ยคลีโอ อ่า แย่งไม่ดีนะ ไฟโลยตรงนู้นเนี่ย เอออย่าตามอย่าตามพี่ไหมน้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า ดีนะไม่ skill เอาตัวรอดทัน โอ้โหไม่รอด โอ้โหเอ้ย เซ็งเลยอ้าวอ๋อมาแย่งมาแย่งเอ้า เอาเป็นไฟเอโลแล้ว ยัง ยังจะมาแย่งเขาอีกไหม อืม มีแค่สิบสี่ลูกเอง มีน้อยมากเลย โอ้โห เฮ้ย ทำไมบินช้าจัง มา ล่วงมา มีสามลูก ตัวนี้ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่ ปัก ทีเดียว เลือดครึ่งหลอด ให้ตัวชาร์จว่ะ อันติแม่ จัดไปให้ตัวชาร์จ ได้สิบสามลูก มันชื่ออะไรนะไอ้ปูตัวเนี้ย จำชื่อไม่ได้
Don't give up!
ลงแบบสายฟ้าแลบ อ่ะ ยี่สิบห้าลูก โอเค เอาไปก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อเราตายไง กันไว้ก่อน เก็บอีก เก็บไปก่อน ไปจัดการไฟโล่หน่อยดิ ฆ่าเราไปหลายตาแล้ว แหม เฮ้ย ไฟโล่ เฮ้ย ไปกระจู นี่ เป็นไง อย่าบอก บอกแล้ว อย่าให้เจอร่างสาม อ้าว โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห ไอตัวนี้มันไวกว่า โอ้โห เดี๋ยวเจอพี่น้อง เจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ไฟโล่อะ มาเลย เอ้ย ตัวนี้ ตายไป โอ้ แย่งอีก อ้าว แย่งเหรียญ อืม ไฟโล่วะ เอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอตัวนี้เก่งกว่า
You're in trouble.
เฮ้ย หมาเด็ก หมา อืม โอ้โห ไฟคนอื่นไม่ได้อะ ตายบ่อยมากเลย เพิ่งเปิดมา เมื่อสามวันที่แล้วหรือเปล่าใช่ไหม โอ้โห ตายบ่อยมาก <laughs> ต้อง save ตัวเองหน่อย ตายบ่อยเกิน มาดิ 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 มา มา มา
The final stretch.
เอาล่างสองแล้ว เปลี่ยนเป็นล่างสองแล้วไหมปู ชื่ออะไรนะปูจำชื่อไม่ได้นะ เข้าไปเราจะตายไหมเนี่ย ไม่เข้าเลย ถ้าอีกฝ่ายจะมีเยอะคน
What a goal! What a goal!
เฮ้ย
What a
หมายเอ้ย
What a goal! What a goal!
ชิบหายละสวยละ โอ้โหโดนลุมโอ้โห
Don't give up!
โดนลุมอ่ะ งั้นลุยกันเลยนะมัน ไม่ต้องฟาร์มละงั้นเนี่ย เอาเอาตายกันหมดแล้วเหรอ เอากู เอาหมดเวลาแล้ว
Five, four, three, two, one. Time's up.
อ่ะหมดเวลาใครชนะ เอ้า แพ้เหรอ อ้าวโอเคไม่เป็นไรมันตายบ่อยเลย อืม อืม อืมนี่เราคะแนนที่โหลเลยนะ ที่โหลแล้วเปล่าเนี่ย โอ้โห พระเจ้าเวลหกแล้วเนี่ย ประเด็นไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ชินเอง อะไรเวลหก ถ้าเวลยิ่งเพิ่มเราก็ ยิ่งจะได้ของรางวัล อันนี้คืออะไรเอ่ย เฮ้ยมีอะไรโผล่มา ได้เสื้อ ที่สุ่มอ่ะใช่ไหม อ๋อที่สุ่มชุดใช่ไหมหรือไง อืม โอเคทำกิจกรรมตามนี้ก็จะได้กางเกงมา อันนี้ทำกิจกรรมเสร็จแล้วได้หมวก ได้ทรงผม ได้เสื้อกันหนาว โอเค โอ้ยใส่สวยดีไหม ใช้ได้ใช้ได้ โอเคผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องยากุซ่าด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย